สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะ เมื่อวานนี้นะคะแม่น้อยก็ได้ไปล้างรถทำความสะอาดรถนะคะ ก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีที่มีเมตตาให้แม่น้อยได้ไปล้างรถนะคะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ค่ะ ก็เอารถไปล้างเพราะว่าพาเอ่อน้อง อ่าชาเย็นนะคะ ไปทำหมันก็ได้อ้วกใส่รถโอ้โหเยอะมากเลยค่ะ ก็ได้ไปล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แม่น้อยก็ กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านนะคะ ที่ท่านเมตตาให้ซื้ออาหารเปียกให้กับเด็กๆบ้านสามบุญนะคะ แล้วก็ท่านก็ให้ซื้ออ่า ซื้อไข่ซื้ออะไรมาไว้ตุนไว้ในช่วงฤดูกาลด้วยนะคะ อ่าสงกรานต์ก็ จะไปไหนมาไหนลำบากอย่างเงี้ยนะคะ ก็กราบขอบพระคุณอ่าท่านอีกครั้งนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านนะคะ ก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ ท่านคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านสมความมุ่งมา่ปรารถนาในทุกๆเรื่องนะคะ สาธุสาธุค่ะ ค่ะก็ วันนี้น้องบุญวาดก็กินอาหารได้ปกติแล้วก็แผลก็เริ่มดีขึ้นนะคะแม่น้อยก็ ให้กินยาเช้าเย็นเช้าเย็นนะคะ จนกว่ายาจะหมดนะคะ แล้วก็ ช่วงนี้ก็จะให้น้องกินไผ่เงินแล้วก็หญ้าอ่อนไปก่อนนะคะ เพราะว่า เด็กๆมีความรู้สึกว่าเด็กๆเขามีความเครียดนะคะ เป็นอะไรที่เหมือนงอแงที่พูดไปเมื่อวานนี้ค่ะงอแงแล้วก็ ไม่เหมือนจะไม่ถูกกัน ประมาณนี้นะคะ แม่น้อยต้นไผ่เงินแม่น้อยก็ยอดเยอะๆก็หมดแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ให้เด็กๆได้กินแล้วมาวันนี้เด็กๆก็อ่า ก็แบบสงบขึ้นนะคะ สงบขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ เช้ามาเมื่อคืนนี้ก็ฝนมีนิดนึงนะคะ เช้ามาก็เริ่มมีอากาศที่มัน อบอ้าวนะคะ อากาศมันแปรปรวนมากนะคะ อย่างกับคนเนี่ยคนก็ยังแบบปรับไม่ค่อยทันเลยนะคะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้น้องบุญเติมกับน้องบุญตานะคะแม่น้อยก็ ให้เขาได้อยู่ในกรงกับพี่บุญวาดก่อนนะคะ เพราะว่าตอนกลางคืน กลัวน้องปีนขึ้นไปที่สูง <laughs> ขนาดเราเอาลงมาข้างล่างแล้วปล่อยออกมาจากกรงนะคะ น้องก็แบบ ก็ยังขึ้นมาชั้นนี้เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ เพราะว่าน้องเขาแบบ เขาก็ชอบปีนป่ายนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงนะคะ แต่ก็ถ้าแม่น้อยอยู่แม่น้อยก็จะ ก็ให้เขาออกมาแบบนี้แหละแต่ถ้าน้อยแม่น้อยไม่อยู่นะคะแม่น้อยจะเอาน้องเข้าไว้ในกรงนะคะ กลัวกลัวน้องเป็นอะไรแล้วเราไม่ไม่เห็นไม่อยู่อย่างเงี้ยค่ะ แต่เนี้ยอันนี้เป็นน้องบุญตานะคะเนี่ยแหละค่ะได้ออกมาก็โอ้โหสำรวจทุกอโนเซลนะคะ ทุกพื้นที่ที่จะต้องไปนะคะอันนี้คือแม่น้อยก็ ก็อยู่ด้วยนะคะ ก่อนอื่นแม่น้อยก็ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะ ที่ท่าน กดไลค์กดแชร์แล้วก็เมตตาดูคลิปเด็กๆบ้านสามบุญค่ะ เนี่ยค่ะ น้องบุญตากำลังน่ารักก็แบบก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ แล้วก็ช่วงสงกรานต์นี้ขอให้ทุกท่านเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนอย่างไรหรือว่าไปทำอะไรที่ไหนก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านนะคะ แม่น้อยขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จสุขภาพร่างกายแข็งแรง แข็งแรงนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยค่ะ เนี่ยค่ะ ส่วนแม่น้อยก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็จะอยู่กับเด็กๆนะคะ เพราะว่า เอ่อ รถเยอะค่ะ รถเยอะแล้วก็รถติดมากนะคะ แถวบ้านค่ะ ไปเข้าไปในตัวเมืองก็รถติดมากนะคะ ก็คงต้องเล่นเป็นเพื่อนกับเด็กๆที่บ้านนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจค่ะ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ อ่า เมตตาเด็กๆบ้านสามบุญค่ะ ค่ะ อันนี้น้องบุญเติมกับน้องบุญตานะคะ สำรวจพื้นที่นะคะ ออกมาเล่นก็มีความสุขมากนะคะ ที่ได้ออกจากกรงนะคะ ส่วนพี่บุญวาทก็รออีกสักสองสามวันนะคะ แม่น้อยถึงจะเอาน้องออกจากกรงนะคะ ดูสภาพนี้ค่ะ เหนื่อยนะคะ เหนื่อยแล้วก็นอนนะคะ <laughs> เหนื่อยนอนนะคะ สำหรับคลิปนี้กราบขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ